ดวงรายเดือนของชาวราศีพฤษภนะคะ พฤษภคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง 21 เมษาถึง 20 พฤษภานะคะ เป็นโหราศาสตร์สากล ชาวราศีพฤษภนะคะ จะมี นิวมูนอยู่ในเรือนคู่ครองนะคะ คุณมีโอกาสมากนะ ที่จะสามารถได้พูดคุยนะคะ กับคนใหม่ๆ หรือว่าอาจจะได้ไป เจออะไรอย่างเงี้ย คนในวงกลุ่ม ที่มันเหมือนมีการเดินทางสั้นๆน่ะ แล้วก็เหมือนจะเคยเจอกัน แล้วก็ได้มาพูดคุยอีก เคย จะทำเรื่องนี้แล้วไม่ได้ทำแล้วได้ทำอีกอะไรเงี้ย มันจะเป็นลักษณะนั้น แต่เรือนคู่ แต่มีโอกาสนะที่จะ ไปงานอดิเรก งานสังสรรค์ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย งานที่ไม่ใช่งานหลักของเราเป็นงานเสริม แล้วเราก็มีโอกาสที่จะไปเจอคนมากหน้าหลายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสสูงมาก คราวนี้มันจะมีฟูลมูนอยู่ในเรือนธาตุดินเหมือนกัน คราวนี้มันจะส่งผลค่อนข้างดีในเรื่องของความรู้สึกว่าเราอยากจะคิดทำอะไรวาดฝันอะไรเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเอง แต่คราวนี้ดาวในเรือนนี้มันถอยหลัง เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้ระยะเวลานานนะคะ มีการปรับปรุงแก้ไขหรือมีความ ที่คือทำอะไรเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะช้าหน่อย มันอาจจะช้ากว่าเดิมอะไรเงี้ย การเรียนรู้การเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถามว่ามีโอกาสไหม ที่เคยล้มเลิกไปแล้วอยากจะไปใหม่มีโอกาสสูงมาก แต่ว่าในช่วงประมาณ เดือนนี้ถึงประมาณกลางๆเดือนหน้าเนี่ยดาวพุธจะถอยหลัง เพราะฉะนั้นเรื่องเอกสารยื่นขอวีซ่า ไฟล์บินดีเลย์อะไรเงี้ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ คราวนี้การเงินนะ ถ้าจะเสี่ยงโชคมีโอกาสสูง เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงิน การเดินทาง เลขรถนะคะ เลขที่ได้จากการเดินทาง <laughs> มีโอกาสแบบลมเพลลมพัดอะไรอย่างเงี้ยได้แบบปุบปับได้ด้วยนะคะ หรือว่าเดินทางระยะสั้น เดินทางระยะใกล้ แล้วก็นำพาซึ่งความโชคดีอะไรบางอย่างมาให้ก็มีโอกาสด้วยนะคะ แต่ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับถ้าเป็นรถการเดินทางเนี่ย ถ้าเคยมีปัญหาแบบนี้แบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ระวังว่าอาจจะมีปัญหาแบบเดิมเกิดขึ้นกับตัวเองเนาะ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงิน จะค่อนข้างสนใจด้านการเงินการลงทุน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับรถการเดินทางระยะสั้นนะคะ ถามว่าเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภดีไหม มองว่าไม่ได้เสียนะคะ ไม่ได้เสีย แต่ว่าต้องระมัดระวัง คือดาวอังคารนะ ที่มันทำมุมไม่ดีกับเรือนการเงินของชาวราศีพฤษภ เพราะฉะนั้น อาจจะมีปัญหาในด้านการทำงานทำให้ต้องขับรถบ่อย ติดต่อประสานงานบ่อย แก้ไขบ่อย อะไรเงี้ย ใช้เงินในการแก้ปัญหาด้านการงาน มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่แย่ ดาวกำลังขยับเขยื้อนไป แล้วก็ดาวพุธนะคะ อย่างที่บอกว่ามันมีการถอยหลัง แต่ก็ยังเป็นห่วงช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภอยู่ ถ้าคุณนะคะเคยพูดจาหรือมีการพูดคุยกับคนรัก หรือใครก็ตามที่อยู่ในชีวิตแล้วมันหายห่างหายกันไปนานแล้วอ่ะ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีดาวหลากหลายอย่างที่ ตอนนี้มีการถอยหลัง โดยเฉพาะความรู้นะคะ เรื่องจิตวิญญาณ Soul Connection ความอย่างรู้ ความเข้าถึงการเรียนรู้ การพัฒนา อยากจะพัฒนาตัวเอง เรียนรู้เรื่องอะไรที่เราแบบ มันเป็น higher mind อ่ะ มันเป็นการเข้าลึกถึงจิตวิญญาณเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกคุณอยากจะพัฒนาตัวเองด้านจิตวิญญาณเพิ่มเติม และเป็นห่วงช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะพัฒนานะคะ